สวัสดีค่ะอาจารย์บีพันชิตานะคะ วันนี้นะคะกลับมาพบกันนะคะ อาจารย์บีมีมีดตัวหนึ่งค่ะ เป็นมีดสำหรับการดำรงชีพ เป็นมีดที่เอาไว้สำหรับการเอาตัวรอดโดยเฉพาะเลยนะคะ นั่นก็คือตัวนี้เลยค่ะ Ontario สี่เก้าเก้า นะคะ Air Force Survival Knife นะคะ หรือเราเรียกว่า Pilot Survival Knife ก็ได้ แต่คนไทยอาจจะติดเรียกว่ามีดนักบินก็ได้นะคะ ถามว่าทำไมมีดนี้ถึงเป็นชื่อว่ามีดนักบินนะคะ Air อ่า Ontario สี่เก้าเก้า เนี่ยเป็นมีดที่ทำมาเฉพาะเลยนะคะสำหรับกลุ่มนักบินโดยเฉพาะ เพื่อไว้สำหรับเวลาที่เกิดปัญหาฉุกเฉิน ฉับพลันทันด่วน เช่นเครื่องตกอะไรแบบนี้ค่ะ ก็จะใช้มีดตัวนี้ในการที่ช่วยเหลือตัวเองให้ออกมาจากห้องเครื่องให้ได้นะคะ และก็รวมไปถึงช่วยในเรื่องของการดำรงชีพ ที่อาจจะเครื่องตกไปอยู่ในจุดไหนในป่าอะไรเงี้ยค่ะ ต้องเอาชีวิตรอดให้ได้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกัน ถามว่า Ontario สี่เก้าเก้า ตัวนี้นะคะ ออกมาเพื่อสำหรับนักบิน เอ๊ะ ทำไม มันจะโด่งดังในช่วงปลายสงครามโลกครั้งที่สองนะคะ และก็ต่อเนื่องมาที่สงครามเกาหลี และบวกกับสงครามเวียดนาม ซึ่งในช่วงสาม สามช่วงที่อาจารย์พูดเนี่ย เป็นช่วงที่แบบว่าเกิดสงครามเยอะมาก นักบินต้องขึ้นเครื่อง ขึ้นเครื่องบินเนี่ย เพื่อออกไปรบออกไปต่อสู้เนี่ย จำเป็นที่จะต้องมีมีดตัวนี้นะคะ Ontario สี่เก้าเก้า นะคะ เพื่อเอาไว้ เอ่อ เป็นตัวช่วยเหลือตัวเองในยามที่ลำบากจริงๆนะคะ ในยามเครื่องตกนะคะ หรือในยามฉุกเฉิน ตัวนี้อาจจะไม่ใช่มีดประจำตัวนะคะ แต่เป็นมีดคล้ายๆเหมือนประจำการกับชุดเลยนะคะ ซึ่งนักบินนะคะ ก่อนที่จะขึ้นเครื่องบินได้ จะต้องใส่ชุดเวสสูทนะคะ เอ่อ มีดตรงเนี้ย สี่เก้าเก้า เนี่ย Ontario สี่เก้าเก้า จะพกเอาไว้นะคะ แล้วแต่ว่าชุดเขาจะออกแบบแบบไหน บาง บางชุดเนี่ยก็จะอยู่แถวช่วง เอ่อ พุงหน้าอกนะคะ บางชุดก็อยู่ตรงขา แล้วแต่จริงๆแล้วจะมีปลอกสีเขียวใส่ไปทีนึงนะคะ เวลาที่เครื่องตกนะคะ นักบินก็จะแกะดึงมีดตัวนี้ออกมานะคะ แล้วก็จะเปิดมีดเลย อาจารย์จะพูดไปพร้อมๆกันด้วยนะคะ ให้ข้อมูลไปด้วยนะคะ อ่า นักบินก็จะแกะมีดปุ๊บออกมาดูนะคะ ถามว่า อุ้ยทำไมมีความเข้มขรึมเก่านะคะ อาจารย์บอกเลยว่าอันเนี้ยดุดันมาก เพราะสิบกว่าปีแล้วนะคะ อันนี้อาจารย์ใช้มาสิบกว่าปี ทั้งล้างทั้งเช็ดทั้งขัดนะคะ ลงน้ำมันอย่างดีนะคะ ดู อ่า ให้ดูก่อน ซึ่งของจริงนะคะ ตัวซองเนี่ยจะเป็นหนังสีน้ำตาลอ่อนนะคะ ตัวด้ามก็เช่นกันเป็นหนังสีน้ำตาลอ่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาพูดกันทีละเรื่องนะคะ ตรงนี้นะคะ ตัวใบมีดนะคะของ อ่า สี่เก้าเก้า Ontario สี่เก้าเก้า เนี่ย ความยาวของใบมีดตรงนี้จะอยู่ ห้า นิ้วนะคะ และด้ามจับนะคะ สี่นิ้วครึ่งนะคะ รวมกันเป็น เก้า นิ้วครึ่งนะคะ ทั้งใบมีดแล้วก็ด้ามเลยนะคะ ตัวเหล็กนะคะ จะเป็นเหล็กไฮคาร์บอนนะคะ มีชุบ เอ่อ ค่าความแข็งนะคะ หรือว่าชุบแข็งเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบถึงห้าสิบห้า นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะแข็งกว่ามีดในรหัสเดียวกัน อย่างเช่นบางคนอาจอ้าวทำไมมีดบางตัว หนึ่งศูนย์เก้าห้า เหมือนกัน แต่ทำไมความแข็งไม่เหมือนกันนะคะ ทำไมอันนี้มองแข็งแรงดุดันกว่า มันขึ้นอยู่กับการชุบแข็งนะคะ ว่าจะชุบมีดแบบไหน ทีนี้มาดูสวดทรงก่อนเลยค่ะ สี่เก้าเก้าเนี่ยเขาออกแบบมาอย่างที่บอกนะคะ ว่าออกแบบมาให้เพื่อให้นักบินเนี่ยในการดำรงชีพเอาชีวิตรอดนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นโค้งเชิดนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโคมอีกโคมหนึ่งนะคะ ข้างบน และสังเกตนะคะจะมีการเว้าตรงนี้ และข้างบนข้างข้างบนสันนะคะ ก็จะเป็นฟันหยักนะคะ ดูฟันหยัก เห็นนะคะ ฟันหยัก เพื่ออะไรคะ ฟันหยักตรงนี้นะคะ เพื่อเวลาที่ อ่ะ เดี๋ยวเรามาไล่กันทีละจุดก่อนเนาะ อันนี้คือด้ามนะคะ เป็นหนังนะคะ ซึ่งอันนี้จะอาจารย์ก็ลงเอาไว้ ลงน้ำ เอ่อ ลงกาวลงอะไรไว้ค่อนข้างแข็งนะคะ กันจะเป็นกันตรงนะคะ ก็จะเป็นเหล็กเหมือนกันนะคะ เหล็กไฮคาร์บอนเหมือนกัน หนึ่งศูนย์เก้าห้า ตัว pommel อันนี้คือเหล็กทั้งแท่งเลยนะคะ เป็น หนึ่งศูนย์เก้าห้า เหมือนกัน แต่มีความแข็ง และสังเกตดูว่า pommel จะเป็นหกเหลี่ยมนะคะ หกเหลี่ยมตรงนี้มีที่มาที่ไปนะคะ ทุกอย่างทำเนี่ยมีความหมายทุกอย่างนะคะ ไม่ได้ออกแบบมีดมาส่งๆนะคะ อันนี้ อันนี้ก็อันนี้เป็นเหล็กนะคะ ตรงนี้เป็นเหล็ก นี่ค่ะเหล็ก นี่ก็เหล็ก นี่ก็เหล็กนะคะ เพราะว่าตัวหางหนูก็คือตัวกันเนี่ยออกมาขนาดนี้เลยนะคะ จากมีดไล่มานี่เลยนะคะ อ่ะ มาดูส่วนส่งกันประมาณนี้ก่อน ตรงนี้ก็จะมีร่องเลือดที่ค่อนข้างใหญ่พอสมควรนะคะ อ่า มาดูตรงนี้ และตรงนี้นะคะที่เป็นตัวกระบังกันนะคะ ก็จะมีรูอยู่สองรูนะคะ ทำเอาไว้เพื่ออะไรเดี๋ยวมาฟังกัน อ่ะ เรามาเริ่มกันที่อย่างแรกเลย เมื่อนักบินสมมุติว่าเครื่องบินตกนะคะ ในยุคนั้นหรือต้องเอาตัวรอดออกจากเครื่อง ปกติห้องเครื่องบินเนี่ยมันจะสามารถดีดตัวเองออกได้ใช่ไหมกรณีเกิดเหตุเครื่องตกเครื่องมีปัญหาฉุกเฉิน จะต้องดีดตัวเองออก แต่บางกรณีที่ไม่สามารถดีดตัวเองออกได้ หรือบางกรณีที่มันฉุกเฉินเกินไปจนเครื่องตกเนี่ยนักบินก็ติดอยู่ในห้องเครื่อง ซึ่งในห้องเครื่องมันค่อนข้างเล็กมากนะคะ เป็นสาเหตุแรกเลยค่ะที่ Ontario สี่เก้าเก้า ทำมาใบไม่ใหญ่ไม่ยาวมาก เพราะถ้าใบใหญ่ใบยาวจนเกินไปนะคะ มันก็จะเตอะตะ กรณีที่หนึ่ง กรณีที่สองคือใบยาวเกินไปอาจจะทำให้หักได้ในกรณีที่ต้องใช้กับงานหนักจริงๆนะคะ อ่ะ เวลาที่เอ่อ เครื่องตกแล้วใช่ไหมคะ มันเราก็จะมีเอ่อนักบินเนี่ยก็จะมีกระจกครอบอยู่ข้างหน้า ตรงนี้เลยค่ะ พอมเมลที่เป็นหกเหลี่ยมเป็นเหล็กเนี่ยก็จะทุบ ทุบขึ้นไปนะคะ ไอเหลี่ยมนี่แหละค่ะ ก็จะช่วยทำให้กระจกเนี่ยแตกง่ายนะคะ ถ้าเป็นกลมๆมันก็จะแตกยากนะคะ ไอเหลี่ยมมุมนี่แหละค่ะจะช่วยทำให้กระจกแตกง่าย แต่บางกรณีนะคะ ที่เราไม่สามารถทุบกระจกได้นะคะ หรือนักบินไม่สามารถทุบกระจกได้เนี่ย เขาก็จะใช้มีดตรงนี้แหละค่ะ เห็นไหมคะว่ามีดตรงเนี้ยเป็นสันเป็นคมทั้งสองมุม เวลาที่นักบินนั่งอยู่มุมข้างอะค่ะ เขาก็จะใช้แรงจากตรงนี้ใช่ไหมคะ เฉาะเข้าไปตรงห้องเครื่อง แล้วก็จะใช้สันตรงนี้ค่ะ ดัน ดัน พอดันเสร็จนะคะ ไอสันที่เป็นฟันหยักนะคะ ก็จะเป็นตัวกระชาก กระชากเพื่อให้ดึงตัวห้องเครื่องอะค่ะ ให้มันออก ให้มันเปิดนะคะ และพอสมมุติว่าเราจะกลับทาง เราจะไปทางนี้ แล้วก็นัก นักบินก็จะฟันแล้วก็กระชากกระชาก เห็นไหมคะว่าทุกอย่างมีนัยยะและสำคัญมากๆเลย เพราะฉะนั้นตัวฟันเหล็กฟันหยักตรงนี้สำคัญมากช่วยงานได้เยอะมากๆนะคะ และการที่มีคมสองฝั่งแบบนี้ก็ยิ่งช่วยเพิ่มแรงในการกรีดเฉือนแล้วก็เจาะตัวห้องเครื่องให้ได้นะคะ คิดดูสิคะว่ามีดแบบนี้สามารถเจาะห้องเครื่องได้ สามารถทุบกระจกได้ บอกเลยว่า Ontario เขาเคลมเลยค่ะว่าตรงเนี้ยเหล็กของเขาเนี่ยมีความแข็งมากพอ แข็งมากพอที่จะสามารถทุบกระจกได้ และมันมีช่วงหนึ่งที่นักบินนะคะไปเครื่องตกอยู่แถว แถวทางยุโรปนะคะ แล้วตรงนั้นมันไม่มีน้ำจืดเลยนะคะ เขาก็พกตัวนี้ละค่ะ สี่เก้าเก้า นะคะ Ontario สี่เก้าเก้า นะคะ จำเป็นที่จะต้องทุบน้ำแข็งเพื่อมากินกันอะก็ใช้ไอ้ตรงคอมเมลตรงนี้แหละค่ะทุบ ซึ่งมันทุบได้จริงๆค่ะ มันใช้งานได้จริงอะค่ะ มันเกิดขึ้นจริงอะค่ะนะคะ ก็เนี่ยค่ะคืออรรถประโยชน์ที่มากล้นเหลือนะคะของ Ontario สี่เก้าเก้า นะคะ โอเค แล้วก็มาดูตรงนี้ เมื่อกี้พออาจารย์พูดใช่ไหมคะว่าเอาตัวรอดออกจากห้องเครื่องได้แล้วใช่ไหมคะ ก็คือถีบออก หลังจากนั้นเราก็ต้องมาใช้ชีวิตจริง หลังจากออกห้องเครื่องได้ใช่ไหมคะ ก็มาใช้ชีวิตจริง เช่นอาจจะไปตกในน้ำหรือในป่า สมมุติว่าตกในป่านะ หรือว่าตกในที่รกชัฏเนี่ย คุณจะทำไงต่อ คุณก็ต้องดำรงชีพได้ ขออนุญาต เมื่อกี้พอเราใช้ก่อนจะออกจากห้องเครื่อง เราใช้มีดไปค่อนข้างเยอะ คมมันก็หายใช่ไหมคะ นี่แหละค่ะ จึงเป็นที่มาของปลอกตัวนี้ ขออนุญาตคั่นนิดนึง จึงเป็นที่มาของปลอกตัวนี้ว่าทำไมปลอกมันเป็นรูปทรงนี้ เพราะตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เขาทำออกมาเพื่อให้มีหินลับมีดเก็บเอาไว้ด้วย นี่นะคะ อาจารย์ดึงให้ดู เขาจะมีหินลับมีดพกเอาไว้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นปลอกของ Ontario สี่เก้าเก้า จึงมีความโดดเด่นแตกต่างนะคะ เพราะจำเป็นมากค่ะ เมื่อเราใช้มีดเยินแล้วเนี่ย ความคมของมีดก็เป็นสิ่งสำคัญ พอมีดของเราหายคม นักบินก็จะมารับ รับให้คม หลังจากนั้นก็เอาไปดำรงชีพต่อได้แล้ว ถูกไหมคะ ทีนี้การดำรงชีพ คุณจะเอาไปเฉือนไม้สับไม้อะไรก็ได้นะคะ หรือจะไปล่าสัตว์ก็ได้ หรือจะเฉือนแร่ หัวตรงนี้ด้วยความที่มัน มันป้านแบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วมันก็มีความแหลมแบบนี้ มันสามารถเฉือนแล่ได้นะคะ และรวมไปถึงคุณเห็นจุดสองจุดรูสองรูนี้นะคะ นั่นหมายถึงว่าบางทีเนี่ยมีดเนี่ยมันสั้นนะคะ เวลาที่จะใช้ในการทำอะไรหรือการการต่อสู้นะคะ มันก็ยากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจึงออกแบบมาเพื่อให้คุณเอาไม้ในป่าที่คุณอยู่นั่นแหละ เอามาต่อ ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาต ขออนุญาต สมมติว่านี่คือไม้นะคะ ก็เอามาต่อผูก อันมันจะเล็กไปเนาะ เออ โอเค ไม่เป็นไร ก็เอาไม้เนี่ยมาต่อผูกนะคะ ผูกผูกผูกนะคะ เชื่อมโยงกับตรงนี้นะคะ ผูกให้แน่นแล้วก็จะได้ไม้ยาวๆ คุณก็สามารถใช้มันเป็นฉมวกได้ หรือเป็นอาวุธได้นั่นเองนะคะ อ่า สมมุติว่าอันนี้คือเป็นไม้นะคะ เนี่ย คุณก็เอาไม้มาต่อตรงนี้นะคะ เนี่ย มันก็จะขนานไปแบบนี้ แล้วคุณก็ผูกกับช่องรูตรงนี้ให้ต่อกับไม้ มันก็จะเป็นอาวุธ เป็นฉมวก เป็นหอกอะไรยาวๆได้เลยนะคะ ให้กับคุณเนี่ย เอาไว้ดำรงชีพได้ต่อนะคะ ทีนี้ถ้าจะใช้แบบสั้นๆก็แค่ถอดออก เห็นไหมคะว่าทำมามีข้อประโยชน์ทุกทุกอย่างเลยนะคะ มันอาจารย์หนึ่งบอกเลยว่ามันเป็นมีด survival ตัวหนึ่งที่แบบว่าใช้งานได้จริงอะค่ะ แต่อาจจะไม่ได้ไม่ได้แบบใช้ทุกครั้ง แต่มันคือเวลาที่ยามคับขันจริงๆอะ มันสามารถช่วยชีวิตเราได้จริงๆ อ่ะ แล้วตรงนี้ค่ะ ร่องเลือดตรงนี้ค่อนข้างใหญ่ เวลาที่เราแทงสัตว์นะคะ กรีดไปที่เส้นเลือดใหญ่ต่างๆ เราต้องการเอาเลือด เอาเลือดออกเนี่ย เลือดมันก็จะไหลจากช่องนี้ เราจะชักมีดออกมาเนี่ย ค่อนข้างง่ายนะคะ วันนี้อาจารย์บีท่าเยอะนิดนึงนะคะ อยากให้ทุกคนได้เห็นภาพจริงนะคะ ว่าเวลาเขาใช้งานใช้ยังไงนะคะ เวลาที่ชักออกมาเนี่ย เลือดมันก็จะไหลออกมาจากร่องเลือดตรงนี้ใช่ไหมคะ แล้วเราก็จะดึงมีดออกมาได้ง่ายๆเลยนะคะ คืออันเนี้ยแบบดูดิ ทุกอย่างเข้มแข็งแข็งแรงคงทนมากนะคะ ขอมาต่อกันที่ปลอกเลยนะคะ ปลอกก็จะเป็นหนังดิบนะคะ เป็นหนังวัวนี่แหละค่ะ ตรงนี้หมุดทุกตัวนะคะ ก็จะเป็นหมุดทองเหลืองนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็น เอ่อ อลูมิเนียมนะคะ เคาะไปเนี่ยเหมือนพลาสติกนะคะ แต่จริงๆแล้วเป็นอลูมิเนียมรมดำเหมือนกันนะคะ ต้องมีมาถึงข้างหลังเลย เพื่ออะไรคะ เพื่อให้การทรงตัวของมีดหรือการเก็บมีดแล้วมันไม่ทะลุนั่นเองนะคะ ตรงนี้ก็เป็นช่องที่เก็บหินลับมีดนะคะ ซึ่งจะต้องมีไปทุกตัวนะคะ ทุกเล่มจะต้องมีแบบนี้นะคะ มีหมดนะคะ แล้วเราก็เก็บไว้แบบนี้นะคะ แล้วเวลาเราใส่มีดนะคะ ตัวนี้สามารถใส่ได้สองทาง ไม่ว่าจะเป็นทางนี้นะคะ ใส่เข้าไปตรงๆนะคะ หรือเราจะชักออกมา แล้วใส่อีกทางนึงก็ได้ เพราะมันสามารถใส่ได้สองทางนะคะ แต่ก็ระวังนิดนึงเวลาใส่ เนี่ยค่ะ ก็ใส่ได้สองทาง แล้วคุณก็ล็อกเป๊กเลย ก็จะอยู่แล้วค่ะ เพราะว่ามันมีความแน่นในในตัวของมันเอง แบบนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ ส่วนตรงนี้เขาก็จะมีสายถักเชือกติดมาให้ด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นเชือกร่มธรรมดานะคะ ซึ่งเอาไว้ใช้อรรถประโยชน์ก็เหมือนที่บอกค่ะ ไอ้ตรงรูเมื่อกี้ค่ะ เอาเชือกเนี้ยร้อยได้เลย เห็นไหมคะ ทุกอย่างทำมาเพื่อการ survival ของแท้ของจริงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นมีดอีกตัวหนึ่งที่อาจารย์เนี่ยก็ชอบมากรักมากเหมือนกันนะคะ ก็เอาติดเอาไว้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงตรงอ่าตรง pommel เดี๋ยวจะให้ดูนิดนึง ตรง pommel จะเขียนว่า Ontario สามขีดหนึ่งหนึ่ง ไม่รู้ว่าจะเห็นไหม นี่นะคะ อ่า ตรงนี้ Ontario สามขีดหนึ่งหนึ่งนะคะ ตรงอื่นเหรอ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็เป็นมีดอีกตัวหนึ่งที่ถ้าใครได้มีโอกาสสะสม ก็บอกเลยว่าน่าสะสม ตรงนี้เป็นการรมดำนะคะ เวลาที่รมดำเนี่ย เขารมดำเพื่อป้องกันสนิม สิ่งที่จะทำให้ตัวรมดำนี้มันออกไปได้นั่นคือการลับนะคะ เนี่ยค่ะ มันร่องรอยเห็นไหมคะ อันนี้ผ่านการลับผ่านการใช้งานจริงนะคะ ก็บอกเลยว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสะสมแล้วอาจารย์ก็รักมากเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นใครสนใจมีดตัวนี้นะคะ Ontario สี่เก้าเก้า นะคะ เป็นมีดนักบินก็ได้นะคะ Air Force Survival นะคะ หรือ Pilot Survival Knife นะคะ สามารถติดต่อสั่งซื้อกับอาจารย์บีได้นะคะ โทรเข้ามานะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ ห้า ห้า เก้า สี่ เจ็ด นะคะ อาจารย์บียินดีจัดหาให้กับทุกท่านนะคะ แล้วก็ยินดีให้บริการ สามารถสอบถามกันได้นะคะ อันนี้ให้ดูมิติก่อนค่ะ ตรงนี้จะค่อนข้างหนาเห็นไหมคะ เพราะว่าเป็นฟันหยักและตรงนี้บาง มีคมนะคะ ตรงนี้อย่ารูดนะคะ อ่า อันนี้มีดเนี่ยสิบกว่าปีนะคะ สิบสอง สิบสาม ปีแล้วนะคะ ก็ยังดีมากๆอยู่เลย ยิ่งใช้งานเขาไปนานๆก็ยิ่งเข้มนะคะ ขึ้นอยู่กับเรา โอเคค่ะ ยังไงฝากเอาไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับอาจารย์บีด้วยนะคะ จะได้ทำคลิปดีๆนะคะ แล้วก็นอกจากมีดแล้วเนี่ยอาจารย์บีก็ยังมีอย่างอื่นอีกที่เป็นความชอบหรือความสนใจของอาจารย์บี ไม่ว่าจะเป็นการดูแลตัวเองหรืออะไรนะคะ ก็กดเข้ามาติดตามมันได้ เดี๋ยวก็จะทำคลิปออกมาเรื่อยๆให้กับทุกท่านอีกนะคะ ใครที่สนใจอะไรนะคะ ก็โทรมาสอบถามได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ ห้า ห้า เก้า สี่ เจ็ด ค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามกันแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ